วันนี้ช่างยศพามาดูโฟลคบิทเทิลกุญแจหายหมดนะครับ การทำงานของเรานะครับ ถ้าเกิดมาถึงรถหายหมดนะครับ รถล็อกอยู่เราจะต้องทำการถอดรหัสกุญแจตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากถอดรหัสกุญแจได้แล้วนะครับ เราก็จะทำการทำคีย์ขึ้นมานะครับ เคี่ยวฟันแบบนี้นะครับ เพื่อให้ไขตรงนี้ได้นะครับนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะโปรแกรมรีโมทเข้าไปนะครับ กดล็อกครับ กดเปิดครับ จากนั้นเข้ามาในรถเพื่อทดสอบ Immobilizer นะครับ อันนี้ล็อกอยู่นะครับ กดเปิดก่อน หลังจากเข้ามาในรถนะครับ เราจะให้ดูระบบ Immobilizer ก่อนนะครับ เสียบกุญแจเข้าไป บิด on ครับ ไฟสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ อันนี้คือระบบ Immobilizer ถ้าไม่ดับรถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ตอนนี้เราทำการโปรแกรมชิปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงต่อนะครับ เสียบกุญแจเข้าไปบิด on นะครับ สังเกตไฟ immo นะครับ ดับลงนะครับ หมายถึงรถสตาร์ทติดแน่นอนครับ ตอนนี้รถสตาร์ทติดเรียบร้อยแล้วครับ ดูจากวัดรอบ ดับเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบรีโมทจากด้านในอีกทีนะครับ การทดสอบรีโมทนะครับ กดล็อกครับ กดเปิดนะครับ ฝาท้ายก็เปิดได้นะครับ ใช้ได้ทุกปุ่ม ลูกค้าท่านใดที่ทำกุญแจหายแล้วต้องการทำกุญแจ เมมเบอร์ช่างยศไว้เลยครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง ย้ำอีกทีครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง มีปัญหาเรื่องกุญแจนึกถึงช่างยศบริการรวดเร็วทันใจจบหน้างานได้เลยครับ